สวัสดีเจ้า วันนี้อีเจ๊พาน้องแหลก channel ก็ได้มาเจอกันแล้วนะเจ้า วันนี้เราจะมากับเมนูนี้เจ้า ส้าสะดุ้งเนื้อพิเศษคัดมาอย่างดีเจ้า เหมือนเดิมนะเจ้าอีเจ๊ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อีเจ๊ด้วยนะเจ้า อันนี้ก็จะเป็นผักสวนครัวของเรานะเจ้า ยอดกอก มะเขือถั่วฝักยาว แล้วก็ตีขาดบ่ได้นี่เจ้า หอมแดงหั่นกับ อะไรอย่างมะเขือส้มเจ้า วันนี้ขอกินกับข้าวเหนียวนะเจ้า อันนี้เป็นเนื้อเกรดเอนะเจ้า คัดสรรมาอย่างดี เนื้อนุ่มๆ อืม เนื้อยังนุ่มแต่นะ ได้ ขาดไม่ได้นะเจ้า อร่อย ช่วงนี้ก็ฝนตกละ อากาศชุ่มชื่น หมอกควันก็บ่ค่อยมีแล้วนะเจ้า วันนี้เห็นดอยหลวงเลย ดอยหลวงเขาหายไปเมินนะ วันนี้เห็นแบบสวยงามมากเจ้า อากาศก็ดีขึ้น เพราะน้องฝนมาช่วย ยอดกอก ยอดกอกมันจะออกเปรี้ยวๆ ลำก็กินกับลาบหมูเหมาะเจ้ายอดกอกนะ ลำเนาะ เนี่ยมันนุ่มเลยนะ อันนี้กอกอ่ะ ถ้าเป็นเจ๊กินคนเดียวนะอีเจ๊ชอบกินแบบ ขมเปรี้ยวทั้งขมทั้งเปรี้ยว แต่ป้าครัวผมชอบเปรี้ยว บะเขือนุ่มเหมาะหวานเจ้า ติดใจเนื้อนี่เนาะเหมาะ มันเหมือนกินเตือเจ้า คำนี้ก็ล้ำนะ มักอ่ะ ปลาครัวนี่เป็นบ่ค่อยมักของเขา ล้ำนะ คือมะเขือส้มไปก้า ถ้าอาหารเองต้องเป็นมะเขือส้มกันน้อยครับ มะเขือส้มเมืองเขาล้ำ ถ้าเป็นซ่าทางเหนือนี่มันจะหอมแบบกลิ่นเครื่องเทศแล้วกลิ่นกลิ่นบะแขวนนำเลย เหมาะ นุ่ม สุดยอดของเนื้อเจ้า เหมือนเดิมนะเจ้าอีเจ๊ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อีเจ๊ด้วยนะเจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะกินอะไรอย่างเดี๋ยวมาลองลุ้นกันหรือว่า เอฟ ซี ใครให้อีเจ๊กินยังก็บอกได้นะเจ้าอีเจ๊จะสรรหามากินให้เจ้า วันนี้อีเจ๊ไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย